สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Lightning Talk กับสายสวรรค์ขยันยิ่งข่าว วาไรตี้ทอล์คโชว์ที่จะมาอยู่เป็นเพื่อนคุณทุกครอบครัวทางช่อง สาม Family หรือว่าช่อง สิบสาม Happy Family แห่งนี้ และคุณผู้ฟังทางวิทยุครอบครัวข่าวสทร เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยหก เมกะเฮิรตซ์นะคะ มาเติมพลังสร้างแรงบันดาลใจกันทุกๆคืน สี่ทุ่มถึง สี่ทุ่มครึ่งค่ะ วันนี้จะเป็นอีกวันหนึ่งนะคะที่ดิฉันเชื่อว่า จะมีการเติมพลังจุดไฟจุดประกายสำหรับท่านผู้ชมอย่างมากเลยทีเดียวนะคะ เพราะว่าแขกรับเชิญหนุ่มหล่อคนนี้มีความสามารถแล้วก็มีพลังเหลือเฟือจริงๆเลยค่ะ เขาเป็นนักธุรกิจที่ผันตัวเองออกมาจากการเป็นพนักงานอยู่ในสถาบันการเงินใหญ่นะคะ แล้วก็มาสานต่อธุรกิจของครอบครัวที่สืบทอดมาหลายสิบปีตั้งแต่รุ่นคุณปู่นะคะ แล้วก็ทำให้ผลิตภัณฑ์หลักของบริษัท ซึ่งเป็นมรดกตกทอดอันนี้เนี่ยกลับขึ้นมาพังงาดในท้องตลาดด้วยรูปโฉมใหม่ นั่นก็คือ ไม่ใช่เรื่องธรรมดา แล้วก็ไม่ใช่เรื่องที่ใครๆจะทำได้นะคะ แต่ว่าเขาทำได้สำเร็จในวันนี้ค่ะ นอกจากนั้นเขายังเป็นนักเขียนนักพูดสร้างแรงบันดาลใจอีกด้วยนะคะ เป็นอีกหนึ่งคนหนุ่มไฟแรงที่เขียนหนังสือออกมา ดูชื่อหนังสือก็ท้าทายแล้วนะคะ บอกว่าคิดจะไปดวงจันทร์ อย่าหยุดแค่ปากซอย แค่ปกหนังสือดิฉันก็คว้ามาอ่าน <laughs> อย่างตื่นเต้นแล้ว แล้วพออ่านจนจบเนี่ยเลยเป็นเหตุให้ต้องเชิญผู้เขียนหนังสือเล่มนี้มาพูดคุยแบ่งปันพลังกันแล้วนะคะ บอกว่าจะไปดวงจันทร์ไปได้ยังไง โชคดีมันสร้างได้จริงหรือเปล่า แล้วก็ความท้าทายในชีวิตนั้นมันสนุกตรงไหนในมุมของเขานะคะ คุณรวิศ หาญอุตสาหะค่ะ ซึ่งปัจจุบันนี้เป็นกรรมการผู้จัดการบริษัท เอช ทู โอ จำกัด และบริษัทศรีจันทร์สหโอสถจำกัดค่ะ สวัสดีค่ะคุณรวิศ
สวัสดีครับ
ค่ะ ตกหล่นตรงไหนไหมสำหรับคำแนะนำตัวเบื้องต้น
ครบถ้วนครับ
เอาเป็นว่าเริ่มต้นนะคะ คุณรวิศทำงานสถาบันการเงินก่อน
ครับ
แล้วจุดเปลี่ยนมันอยู่ตรงไหนคะ ที่ต้อง ต้องออกมาสานต่อธุรกิจครอบครัว
วันหนึ่งเดินกลับเข้าไปที่โรงงานของศรีจันทร์ซึ่งไม่ได้ไปเป็น
ค่ะ
สิบห้า ปีแล้วครับ
ค่ะ
แล้วก็ดูแล้วเราเห็นแล้วว่ากิจการเนี้ยถ้าไม่มีใครเข้ามาทำอะไรสักอย่างเนี่ยวันหนึ่งมันจะต้องหายไปแน่ ตอนนั้นคุณปู่ก็อายุมากๆแล้วนะครับ
อืม
เอ่อเราเห็นคุณปู่ท่านเลี้ยงครอบครัวเรามาทั้งครอบครัวเนี่ยด้วยกิจการนี้ เราไม่ได้เป็นครอบครัวที่ร่ำรวย
ค่ะ
แต่ท่านก็เลี้ยงเรามาได้อย่างดีพอสมควรนะครับ เราก็ไม่อยากเห็นมันหายไป ที่บอกว่ามันเป็นงาน
ด้วยผลิตภัณฑ์มรดกนี้
ใช่
คือผงหอมศรีจันทร์
ใช่ครับ เพราะว่าเอ่อตอนนั้นเนี่ยที่ผมเข้าไปเริ่มเข้าไปดูวันนั้นเนี่ยนะครับ เราเห็นกิจการที่เหมือนถูก freeze ไว้ในในอดีต สามสิบ ปีที่แล้ว คอมพิวเตอร์ไม่มีทุกอย่างจดมือ ไม่มี report ทุกอย่างเรียกว่าทำแบบเหมือนมันถูกอยู่ใน
เหมือนภูมิปัญญา แล้วก็ส่งต่อจากรุ่นสู่รุ่นเป็นมรดกที่ไม่มีเทคโนโลยี
ใช่ครับ
ไม่มีนวัตกรรม ไม่เกิดอะไรขึ้นในเชิงระบบที่จะเป็นการตลาดสมัยใหม่เลย
ใช่ครับ เรียกว่าลูกค้าอยากมาซื้อก็ขาย ไม่มาก็ไม่ขายนะฮะก็เลยคิดว่า
ค่ะ
เอ๊ะ ถึงเวลาแล้วล่ะที่เราจะต้องเข้ามาทำอะไรสักหน่อยในฐานะที่เป็นหลานของคุณปู่
คุณปู่มีหลานกี่คน
คุณปู่มีหลานหลายคนแต่ผมเป็นคนเดียวที่ที่ดูแล้วเหมาะสมที่สุดในจังหวะเวลานั้น
แล้วคนอื่นไม่มีใครสนใจจะเข้ามา
ครับ
หรือว่าไม่ได้อยู่ในสายงานนี้หรือไม่ถนัดหรืออะไรยังไง
ก็ส่วนใหญ่จะส่วนใหญ่เป็นพี่สาวผมแล้วก็หลายท่านก็หลานๆคุณปู่ส่วนใหญ่ก็จะมีครอบครัวแล้วได้ทำกิจการของครอบครัวมีกิจการของตัวเองบ้างนะครับหรือไม่ก็รับราชการอยู่ไม่ไม่สะดวกผมเนี่ยมันสะดวกที่สุด
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
วัยก็เหมาะสมที่สุดบางคนก็ยังเรียนอยู่ไม่เหมาะนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็เลยไปบอกคุณพ่อคุณแม่ว่าขอกลับมาทำที่นี่คุณพ่อคุณแม่ก็งงนิดหน่อยเพราะว่าตอนนั้นที่อยู่
คือเดินเข้ามาอาสาเองเลยจากหนุ่มสถาบันการเงินอยู่ซิตี้แบงก์
ใช่ครับ
ตอนนั้นอยู่กี่ปี
อยู่ Citibank อยู่ สองสาม ปีเป็นอยู่ในตำแหน่งที่ผมเรียกว่าเป็นตำแหน่งอาชีพในฝันเป็นเทรดเดอร์
อืม
เทรดเดอร์เป็นอาจจะเรียกว่าเป็นตำแหน่งที่ดีที่สุดในธนาคารก็ว่าได้เพราะว่าเงินเดือนดีที่สุดโบนัสก็เยอะ
อืม ค่ะ
งานก็ท้าทายมากนะฮะแต่ว่ารู้สึกว่าเอ๊ะเราทำต่อไปมันมันก็มันก็จะทำให้เราไม่มีโอกาสกลับมาช่วยคุณปู่ทำที่นี่ก็เลยตัดสินใจว่าอ่ะลองดูสักตั้งหนึ่ง
ไม่ใช่ ค่ะ
แต่ก่อนออกจาก Citibank ก็แอบไปบอกเจ้านายนะครับว่า
<laughs> ว่ายังไง
ถ้าผมไปไม่รอดผมขอกลับมาทำงานที่นี่นะ
อ๋อเหรอ <laughs> เกี่ยวเกี่ยวขาไว้ก่อน
ใช่
<laughs> จะก้าวไปนะ แต่เกี่ยวไว้นิดนึง
ครับ
อะไรอย่างงี้
ครับก็เลยมาลองดูแล้วก็แล้วก็กลับมาทำงานที่ศรีจันทร์กลับมาตอนแรกเนี่ยก็ท้อมากเพราะว่าคนเก่าก็ไม่ค่อยให้ความร่วมมือนะครับ system อะไรก็ไม่มีเลยวันแรกที่ไปหาลูกค้าครับพี่หนิงครับผมยังจำประโยคนี้ได้อยู่จนถึงทุกวันนี้ลูกค้าพูดกับผมประโยคแรกว่าบริษัทคุณยังเปิดอยู่อีกเหรอ
อืม ค่ะ <gasps>
นะฮะเรานี่ก็
ช่างเป็นคำถามที่ช็อกมาก
ช็อก ช็อกมากก็อันนี้เก็บไว้ในใจแล้วก็แล้วก็แล้วก็เป็นแรงผลักดันที่จะทำให้
อืม
เราบอกว่าวันหนึ่งจะต้องกลับมายืนให้เจิดจรัสได้อีกครั้งหนึ่งให้ได้
โอ้โฮ ใช้เวลากี่ปีนับตั้งแต่วันที่ ที่คุณรวิศเล่าให้ฟังว่าเดินกลับไปดูโรงงาน แล้วรู้สึกเหมือนย้อนยุค เหมือนเข้าไปอยู่ในหนังพีเรียดอะไรสักอย่างนะ แล้วก็จินตนาการ แล้วก็รู้สึกถึงลมหายใจรวยรินใช่ไหม ก็ จากวันนั้นถึงวันที่เข้ามาได้รับความร่วมมือจากพนักงานทุกส่วนเสร็จปุ๊บ rebranding สำเร็จใช้เวลานานไหมคะ
ประมาณเจ็ดปีได้ครับ
ไม่น้อยนะ
ก็ไม่น้อยก็ผ่านอะไรมาเยอะในเจ็ดปีนี้ก็มีล้มลุกคลุกคลานแต่ว่าคุ้มค่าเพราะว่าอย่างตัวศรีจันทร์เองซึ่งเป็น
อืม
product หลักของเราเนี่ยนะฮะ ผงหอมศรีจันทร์เดิมเนี่ยนะครับตอนนี้เป็นศรีจันทร์เนี่ยก็มียอดขายเพิ่มขึ้นมาถึงสิบเท่าตัวนับจากวันที่ผมเข้ามา
โอ้โฮ
ซึ่งถือว่าก็ประสบความสำเร็จในระดับหนึ่งละเราคิดว่าเรายังไปได้อีก
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ยังมีฝันยังไปได้อีก แล้วก็ rebranding สำเร็จภายในระยะเวลา เจ็ด ปีนะคะ กระบวนการหรือกลยุทธ์ตรงนี้หลายท่านอาจจะอยากฟังเพื่อเรียนรู้เพิ่มเติม แล้วก็เหมาะอย่างยิ่งสำหรับทายาทรุ่นหลังๆ ที่ต้องเข้าไปรับมรดกทางธุรกิจสืบทอดมาจากรุ่นบรรพบุรุษแบบนี้อีกหลายๆครอบครัวในประเทศไทยนะคะ ช่วงหน้ากลับมาฟังคุณรวิศต่อค่ะ มาเติมแรงบันดาลใจกันต่อกับคุณรวิศ หาญอุตสาหะนะคะ กรรมการผู้จัดการบริษัท เอช ทู โอ จำกัด และบริษัทศรีจันทร์สหโอสถจำกัด แล้วก็เป็นนักเขียนนักพูดรุ่นใหม่ไฟแรงด้วยนะคะ อยากให้ถ่ายทอดกลยุทธ์ให้ฟังในเวลาอันจำกัดแบบนี้นะคะ ว่าเวลาที่เรา rebranding หรือว่าเอ่อฟื้นชีวิตของผลิตภัณฑ์ที่ลมหายใจรวยริน แล้วก็ผ่านมาหลายสิบปี เปลี่ยนเจเนอเรชันเนี่ย มันเริ่มจากอะไรก่อน
ผมว่าเอาสั้นที่สุดเลยเนี่ยคือทัศนคติต้องมี
อืม อืมอืม
ต้องสู้ผมคิดอย่างนี้นะครับ เอาเงินในกระเป๋าทั้งหมดมาดูนะครับ กันเงินส่วนหนึ่งไว้ให้ภรรยาลูกให้เขา
อืม
ไม่ต้องมาตลกระกำลำบากกับเราด้วยนะครับ
<chuckles>
เอาเงินที่เหลือทั้งหมดมาเนี่ยแล้วบอกกับตัวเองว่าชีวิตนี้เกิดมาครั้งเดียวจะไปกลัวอะไร
อืม
นะครับลงทุน ศึกษาว่าเราต้องการจะพลิกแบรนด์เนี่ยเราจะทำยังไงได้บ้าง
ค่ะ
นะครับครั้งแรกที่เราโฆษณาเนี่ยเราไม่มีเงินเลยนะครับยอดขายก็นิดเดียว
เหรอคะ ค่ะ
รวิศเนี่ยก็เป็นคนบ้าและสู้ทุกเรื่องนะฮะ ก็จะทำหนังโฆษณาไม่มีความรู้ใดๆทั้งสิ้นไม่เคยเรียน
ค่ะ
marketing ก็ ไปติดต่อเอเจนซี่โฆษณาเขาก็ quote ราคามาให้ดูเราก็โอ้โหแพง
ค่ะ อืม อืม
ไม่ไหว
อืม
ทำไม่ไหว อย่ากระนั้นเลย
ไม่โฆษณา
โฆษณาจะไปยากอะไร
อืม
สมัยก่อนโฆษณาเขาทำ storyboard วาดเป็นบล็อกๆใช่ไหมฮะตอนเด็กๆเราวิทย์วาดการ์ตูนบ่อย
ค่ะ
วาด storyboard เองฮะ
วาดเองค่ะ
วาดเองแล้วก็ไปบังคับ Production House ซึ่งเป็นคนรู้จักกันเนี่ยให้ถ่ายทำ storyboard อันเนี้ยขึ้นมานะฮะ
ไปหักคอเพื่อน
อาจจะเป็นคนคนแรกในประเทศไทยที่ทำโฆษณาเองนะครับ
<laughs> อือ ๆ ๆ
เพราะว่าจะประหยัดเงินไงฮะเพราะว่าจ้างเอเจนซี่แพง
ค่ะ ๆ อืม
ก็ปรากฏว่าถ่ายทำกันจนเสร็จนะฮะออกไป on air ไปได้ สาม วันนะฮะด้วยเงินเรียกว่าหมดกระเป๋าเลยนะฮะ
ค่ะ อืม
ลูกค้าโทรมาด่าเละเลยนะฮะเพราะว่าโฆษณามันดูไม่รู้เรื่องฮะ
ทำไมอะ? ค่ะ
เราก็เลยต้องถอดโฆษณานั้นออกแล้วก็ต้องไปเอาเงินอีกก้อนหนึ่งที่เป็นเงินสำรองเนี่ยเพื่อมา
<chuckles> จะมาทำหนังโฆษณาใหม่
จ้างเอเจนซี่ทำหนังโฆษณาใหม่
<chuckles> ในที่สุดก็ยอม
อัน อันนี้เป็นเป็นเป็นข้อเตือนใจตอนนั้นเรื่องเล่าตอนนี้ตลกนะฮะตอนนี้ตอนนั้นตอนนี้ตลกตอนนู้นนะไม่ตลกเลยตอนนั้นเนี่ยโอ้โหน้ำตาไหลเป็นประสบการณ์ชีวิตว่าในเรื่องบางเรื่องเนี่ยถ้าเราไม่เก่งจริงก็อย่าทำนะนี่เป็นข้อเตือนใจหลังจากนั้นรวิศก็ไม่เคยกล้า
เป็นประสบการณ์นะอืม อืม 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 อืม
<laughs> ทำหนัง
คือคือตอนหลังก็เลย ก็เลยเรียนรู้ว่า
อ่า
อันไหนที่ไม่ถนัด ยอมเสียเงินจ้างคนที่เขามีทักษะเถอะ
ใช่ ถูกต้องครับอันนี้เราก็
อานั่นก็ได้เรื่องหนึ่ง
อันนี้ก็เรียกว่าเสียน้อยเสียยาก
ค่ะ
นะนะครับ
จุดเด่นของผลิตภัณฑ์เดิมตั้งแต่รุ่นคุณปู่ที่ทำให้มันมีอายุยืนยาวมาหลายสิบปีคืออะไร?
คือจริงๆผลิตภัณฑ์เนี่ยมันดีนะครับช่วยลดหน้ามัน
ค่ะ อืม
ลูกค้าที่เราไปทำ research เนี่ย
เรียกว่ามันเป็นเวชสำอาง
ใช่ครับลูกค้าที่เราไปทำ
อืม
research ก็บอกว่าดีของพี่เนี่ยดีมากเลยแต่เชยมากหนูไม่กล้าหยิบขึ้นมาใช้เวลาหนูจะออกไปใช้ข้างนอกบ้านเนี่ย
ต้องกระมิดกระเมี้ยนต้องแอบ
เอาเปลี่ยนกระปุกเลยฮะเปลี่ยนกระปุกใส่ของคนอื่นหนักหนักกว่านั้นอีกนะฮะ
อ๋อ <chuckles> อ๋อ เหรอ
ผมก็โอ้เหรออย่างนี้อย่างนี้ไม่ดีแบบนี้ไม่ดีถามคนเดียวไม่เป็นไรปรากฏว่าถามทำ
เออ อือ ๆ ๆ
research group เป็นร้อยสองร้อยคนเนี่ย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ตอบแบบนี้หมดเลยฮะ
อา
เราก็เอ๊ะอย่างนี้ไม่ไม่ไหวอย่างนี้ไม่เข้าท่าก็เลยเป็นที่มาของการ
อืม
rebrand เปลี่ยน packaging เปลี่ยนภาพลักษณ์ใหม่
ทั้ง ๆ ที่ตัวผลิตภัณฑ์เนี่ย คือตัวส่วนผสมอะไรต่าง ๆ เนี่ยมันเหมาะสำหรับทุกเพศทุกวัยแต่พอดูหีบห่อปุ๊บ
ใช่
ดูบรรจุภัณฑ์ปุ๊บมันดูต้อง
อืม
หกสิบ อัป
ใช่แล้วก็
ห้าสิบอัป สาว ๆ ไม่กล้าหยิบขึ้นมาใช้ จะดูขลัง มาก อะไรอย่างงี้ใช่ไหม
หกสิบอัพห้าสิบ
เออ
อัพยังไม่อยากหยิบเลยครับบางทีเพราะว่ามันดูเชยมันดูตกยุคไปละเราก็เลยต้องมาปรับปรับเฉพาะแพ็กเกจก็ยังไม่ได้ภาพลักษณ์ก็ต้องเปลี่ยนไปด้วย
ยังไม่อยากหยิบ อืม ค่ะ อืม
เราก็เลยมาทำหนังโฆษณามาทำอะไรใหม่คราวนี้หลังจากตอนแรกจุดเริ่มต้นแรกที่เขียน
อืม
storyboard เองเนี่ยสุดท้ายเนี่ยล่าสุดเนี่ยเราก็เลยบอกว่าถ้าเราจะ rebrand แล้วให้เจ๋งเราขอคนที่เก่งที่สุดในประเทศเลยในการทำหนังนะฮะ
ค่ะ เออ
ก็เลยให้คุณต่อธนนชัยเนี่ยเป็นคนทำหนังให้
อืม
เรียกว่าไปถึงปุ๊บผมก็ยกมือไหว้พี่ต่อเลยบอกว่าพี่ต่อครับผมเนี่ยมาด้วยใจเต็มร้อยแต่เงินไม่ค่อยมี
<laughs>
<laughs> เงินไม่ค่อยมีนะครับพี่ต่อจะช่วยกรุณาทำหนังให้ผมสักหน่อยได้ไหมเผอิญพี่ต่อเขาคงเห็นความตั้งใจของเราแล้วก็เป็นแบรนด์ไทยด้วยแกอยากสนับสนุน
ค่ะ อืม
ก็ได้ทำในในงบประมาณที่เรียกว่าค่อนข้างเหมาะสม <laughs>
หักคอเขาอะ เรื่องของเรื่อง
ครับก็ไม่ไม่ได้หักคอมากแต่เขาเรียกว่าตาม budget ที่เรามี <laughs> ไม่ใช่ที่เขาเสนอ
ค่ะ ค่ะเออ
<laughs> ครับ
ก็ตกลงก็คือ
ฮะ
เอ่อ ได้เรื่องปรับปรุงผลิตภัณฑ์รูปโฉม
ใช่
ภาพลักษณ์ภายนอก บรรจุภัณฑ์หีบห่อแล้วก็พยายามที่จะสื่อสารถึงค่านิยมใหม่ของผลิตภัณฑ์ด้วย
ครับ ใช่
โดยใช้วิธีการของการโฆษณาเข้ามาช่วย
อืม
ก็คิดว่า คิดว่าใช่ คิดว่าทั้งหมดหรือยัง
ใช่ครับแต่ว่า
มีอะไรที่เราต้องเติมเข้าไปอีก
คือมันมันมีต้องเติมตลอดทางนี่เป็นเพียงแค่เฟสหนึ่งแต่ว่าทั้งหมดทั้งปวงเนี่ยอยากจะสรุปให้ฟังว่ามันเป็นเรื่องของทัศนคติในการทำงานนะผมเนี่ย
อ๋อ เหรอคะ? อืม
คุยกับทุกคนกล้าถามทุกคน กล้าต่อราคาไม่มีตังค์อยากได้ก็ถาม
อืม
ว่าพี่ผมมีตังค์เท่านี้ได้ไหมก็คือบางคนบางคนจะไม่กล้าถามไงครับเพราะโอ้รู้สึกอันนี้แพงเราก็ไม่เอาดีกว่าอย่างเงี้ย
<chuckles> เออ ค่ะ อืม ๆ ค่ะ
แต่เราอยากได้เราอยากได้เราก็กล้าถามเรามีทัศนคติในเชิงบวกเราเข้าไปไม่เคยคิดจะไปโกงใครแต่เรามีเงินแค่นี้
อืม อืม
เราก็ถามว่าได้ไหมไม่ได้ก็ไม่ได้ไม่ได้เราก็หาทางอื่นนะฮะเราก็
อืม อื ม ๆ ๆ
ลองผิดลองถูกตลอดเวลาทุกอย่างเป็นเรื่องของการเรียนรู้ผมนี่ล้มมาไม่รู้กี่ครั้งกว่าจะมาถึงวันนี้และเชื่อว่าอนาคตก็คงจะไปทำอะไรบ้าๆบอๆที่ทำให้ต้องล้มอีกแต่ก็เชื่อว่าเป็นการเรียนรู้ตลอดทาง
อืม อืม ตอนแรกพูดอยู่คำหนึ่งที่บอกว่า เริ่มเข้าไปดูแลผลิตภัณฑ์ไปสานต่อปุ๊บเนี่ย
ครับ
เริ่มจาก คนในโรงงานก่อนเลย
ครับ
อา คนก็เป็นคนรุ่นเก่า คุณรวิศทำยังไงถึงจะทำให้ทุกคนหันมาเห็นด้วย ไปไหนไปด้วยกัน มีส่วนร่วม ร่วมมือ ทำยังไง?
มีวิมีวิธีเดียวแหละตอนนั้นที่ผมคิดออกแล้วผมก็ทำอยู่อย่างเดียวคือต้องพิสูจน์ตัวเองให้เห็น
คือ อืม
วิธีการพิสูจน์ตัวเองให้เห็นดีที่สุดก็คือ ไปทำงานเช้าที่สุด
อืม
กลับบ้านให้เย็นที่สุด
อืม
แค่นี้เองแล้วก็ทำงานให้หนัก
แล้วจริง ๆคือเราเป็นผู้บริหารที่เด็กกว่า
ใช่ครับ
เด็กกว่าพนักงานทั้งหมด เพราะทุกคนมาจากรุ่นคุณปู่ อะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ?
ใช่ครับ คือเราไปถึงเราจะไปโชว์วิสัยทัศน์จะไปอะไรไม่มีประโยชน์หรอกครับ
ไม่มีประโยชน์
ต้องทำให้เห็นเลยทำสักหกเดือนเขาก็เริ่มเชื่อว่าเฮ้ยไอ้นี่เอาจริงไม่ใช่ลูกเสี่ย
อืม
ไม่ใช่มาแบบ
สั่งๆๆ
เหยาะๆแหยะๆอาอย่างเงี้ยเราไปถึงแล้วเราไปทำงานเราไปทำจริงๆเราลงไปนั่งคลุกคลีกับคนงานอยู่ในไลน์ผลิตไปแพ็กของเองไปช่วยเขาส่งของ
ๆอา อืม ต้องมีศิลปะในการเข้าหาผู้ใหญ่ด้วยไหม
ไปทำ ใช่ครับ
บางคนเนี่ยมีปัญหานะ พอเป็นทายาทที่รับ รับช่วงต่อจากคนรุ่นคุณปู่คุณพ่อ แต่ว่าบุคลิกของคนรุ่นใหม่มันเปลี่ยนไปอะ แล้วบางคนไปจบต่างประเทศมาอะไรต่าง ๆ นานา บุคลิกมันไม่เข้ากับคนรุ่นเก่า มันก็รับกันได้ยากมาก คุณรวิศก็ต้องเปลี่ยนไหม
ต้อง
ต้องเปลี่ยนบุคลิก ต้องนอบน้อม ต้องเข้าหาผู้ใหญ่แบบไหน?
ต้องมีสัมมาคารวะครับเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยสำหรับคนผมว่าทุกคนนะครับบางทีเนี่ย
อืม
คุณแม่สอนผมสามอย่างบอกว่าคนเราปกครองเนี่ยต้องมีน้ำเงินน้ำคำน้ำใจ
อ๋อ
สามคำนี้ต้องมีให้ครบให้เงินเขาอย่างเดียว
ไม่พอนะ
พูดพูดจาไม่ดีเขาก็ไม่อยู่ด้วย
อืม
ให้เงินเท่าไรเขาก็ไม่อยู่ด้วยเพราะฉะนั้นมันต้องมาครบทั้งสามอย่าง
ค่ะ ค่ะ
ครับ
น้ำเงิน
น้ำคำครับ
น้ำคำ แล้วก็น้ำใจก็ถึงได้รับความร่วมมือจนกระทั่งถึงวันนี้
ครับ
แล้วก็ตอนนี้ขยายบริษัทเพิ่มขึ้นไหม?
โอ้ตอนนี้ขยายเพิ่มขึ้นตอนวันผม
มีคนรุ่นใหม่เข้ามาเพิ่มมากขึ้นหรือยัง?
ตอนนี้มีคนรุ่นใหม่เต็มเลย
แต่ก็ยังรักษาคนรุ่นเก่าไว้อยู่
กลายเป็น ยังอยู่ยังอยู่กันครบพร้อมหน้าพร้อมตานะฮะคนที่เคยอยู่มากัน สามสี่สิบ ปี ปัจจุบันนี้ก็ยังอยู่
นี่คือหัวใจนะคะที่ทำให้การสืบทอดมรดกทางธุรกิจมันยั่งยืนนะ
ที่นี่เราไม่มีนโยบายเกษียณนะครับ
อืม อ้าวเหรอคะ
ทำกันไปเรื่อยๆ
ค่ะ
คนที่อายุมากที่สุดปัจจุบันนี้เจ็ดเจ็ดสิบกว่าแล้ว
จนกว่าจะมาไม่ไหว <chuckles> เหรอ?
นะฮะก็ยังอยู่ก็ยังอยู่กับเราอยู่ครับก็มากันมาเรื่อยๆจนกว่าจะมากันไม่ไหวครับใช่
น่ารักมาก น่ารักมาก นี่ก็คือเสน่ห์ของการสืบทอดธุรกิจที่เป็นมรดกตกทอดนะคะ พักกันสักครู่ค่ะ เราได้ฟังกลยุทธ์ในการ rebranding ผลิตภัณฑ์ที่เก่าแก่จนกระทั่งมาประสบความสำเร็จเป็นผลิตภัณฑ์สำหรับคนรุ่นใหม่ แล้วก็เข้าถึงตลาดที่กว้างกว่าเดิมแล้วเนี่ยนะคะ เราจะมาพูดคุยถึงวิธีคิดของคุณรวิศกันค่ะ ว่าความสำเร็จของการ rebranding นี่แค่ส่วนหนึ่งนะคะ แต่มันมีอะไรอีกที่เขาอยากจะถ่ายทอดแรงบันดาลใจให้พวกเราค่ะ กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายนะคะ กับหนังสือเล่มนี้ที่ที่กระทบใจแล้วก็ให้พลังดิฉันมาก ก็คือคิดจะไปดวงจันทร์อย่าหยุดแค่ปากซอย และในคำนำเนี่ยคุณรวิศก็เกริ่นไว้เลยบอกว่าเวลาที่ทำธุรกิจประสบความสำเร็จ แล้วคนก็มาทักเขาบอกว่าพี่โชคดีจังนู่นนี่นั่น เขาจะปฏิเสธทันทีว่าโชคดีน่ะสร้างได้ ไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆ ก็คือโชคดีหล่นเข้ามาหาตัวเอง ขอแนวคิดนี้หน่อย โชคดีมันสร้างได้จริงไหม
มันต้องมาพร้อมโชคดีเนี่ยมันจริงมันเป็นมันเป็นการมันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นมาด้วยปัจจัยสองอย่างนะฮะคือความพร้อมของตัวเราและโอกาสที่เข้ามา
อืม ค่ะ
ถ้าสิ่งใดสิ่งหนึ่งไม่มีเนี่ยมันก็ไม่เกิดโชคดีขึ้นมานะฮะ
ค่ะ
ทีนี้โอกาสที่เข้ามาเนี่ยมันตอบยาก
อืม
แต่ไอความพร้อมของตัวเราเนี่ยเราทำได้เสมอ
ค่ะ
แล้วโอกาสมันมาตลอดนะครับโอกาสมันก็มาเรื่อยๆแต่ส่วนใหญ่คนที่ไม่ค่อยโชคดีอ่ะเพราะตัวเองยังไม่พร้อมที่จะคว้าโอกาสนั้นขึ้นมาเท่านั้นเอง
อืม ค่ะ หรือบางทีพร้อมๆอยู่แต่ก็เฉยๆ
นะ
ไม่ได้มีแรงบันดาลใจโอกาสมาเคาะประตูก็ไม่เปิดรับ มันก็ผ่านไป
ใช่ครับ
เพราะบางโอกาสมันมาครั้งเดียวในชีวิตนะ
ถูกต้อง
อะไรอย่างเงี้ย
คุณแม่ผมชอบสอนว่าเขาเป็นเขาสอนเป็นภาษาอังกฤษว่า opportunity whispers very softly แปลว่าโอกาสเนี่ยมันเคาะเสียงเบามากเลยกระซิบเบาๆ
เบาบางมากอืมๆ
ถ้าเราไม่สังเกตไม่จับมันไว้ปุ๊บเดี๋ยวมันก็ผ่านไป
อืม
ครับ
น่ารักมาก นี่คือ นี่คือสิ่งที่ถ่ายทอดกันในครอบครัวด้วย
ใช่ครับ
ถึงทำให้เป็นคนอย่างนี้ด้วย
ครับ
คว้าทุกโอกาส แล้วก็เดินลุยตลอด
ลุยตลอด
คิดจะไปดวงจันทร์เนี่ย ถึงตอนนี้คุณรวิศคิดว่าถึงดวงจันทร์หรือยัง
ยังครับตอนนี้น่าจะมาถึงประมาณกลางถนนใหญ่ <laughs> เลยป้ายรถเมล์มานิดหนึ่งละ
<laughs> แต่เลยปากซอยแน่นอน
เลยปากซอยมาหน่อยหนึ่งแล้วครับ
เขาถามคุณผู้ชม คิดจะไปดวงจันทร์อย่าหยุดแค่ปากซอย
<chuckles>
ตอนนี้คุณผู้ชมอยากจะไปดวงจันทร์ไหม แล้วก็เดินออกจากบ้านหรือยังนะคะ เดินมาถึงปากซอยแล้วหยุดกลับบ้านหรือว่าไปต่อ อ๋อ ตอนนี้ถึงถนนใหญ่แล้ว
ครับ
ดวงจันทร์ในความหมายคุณรวิศเนี่ย คิดว่าชีวิตนี้จะ จะสร้างนวัตกรรม สร้างผลงานอะไรที่เป็น ที่เป็นมรดกชีวิตเรา
จริงๆแล้วเนี่ยผมเนี่ย ความตั้งใจทั้งหมดที่อยากมีของงานที่ทำเนี่ยนะครับต้องการทำแบรนด์ไทยให้เท่
อืม
ผมมีจุดอยู่ในใจที่ว่าเราเป็นคนไทยเนี่ยเราลึกๆเราไม่ค่อยชอบใช้ของไทยกันนะจริงๆนะเราชอบใช้ของฝรั่งของเมืองนอก
อืมอืมๆ อืม
ต่างจากประเทศญี่ปุ่นประเทศเกาหลีที่เขาชอบใช้ของเขาเพราะฉะนั้นผมเนี่ยอยากเป็นคนตัวเล็กๆคนหนึ่งที่สร้างแรงผลักดันให้เกิด
อืม
คำว่าแบรนด์ไทยเนี่ยเท่ให้ได้
แล้วไปถึงตลาดโลกให้ได้
อาใช่ อันนี้เป็นความตั้งใจผมเชื่อว่าเราเนี่ยต้องทำให้ได้
อืม อืม
นี่คือความมุ่งมั่นของชีวิตในแง่ของการทำงาน
ค่ะ ค่ะ
ครับ
มาถึงถนนใหญ่แล้ว แล้วก็บอกว่าอยากจะสร้างแบรนด์ไทยให้เท่ แบรนด์ไทยให้ติดตลาดโลก แล้วก็เป็นเรื่องของการเปลี่ยนค่านิยมคนไทยให้รู้สึกภูมิใจในการหยิบของไทยใช้ของไทยแบบที่ไม่กระมิดกระเมี้ยนแล้วเนี่ยนะคะ คิดอยากจะสร้างผลิตภัณฑ์ใหม่ไหม หรือว่าในกระบวนการที่อยากจะให้คนไทยเปลี่ยนค่านิยมเนี่ย มีแผนไหมว่าจะทำยังไง?
เนี่ยครับเราก็เริ่มต้นจากสิ่งที่เราทำอยู่ก็คือศรีจันทร์เนี่ยนะครับเราพยายามจะทำให้คนเนี่ยภูมิใจที่จะหยิบขึ้นมาใช้อันนี้เป็นเพียง
อืม
ขั้นที่หนึ่งเดี๋ยวมีขั้นที่สองขั้นที่สามตามมาและแน่นอนเราก็จะมีผลิตภัณฑ์อื่นออกมา
อืม อืม
เอ่อที่ที่บอกได้เลยตอนนี้ก็คือจะเป็นเกี่ยวกับพวกยาสมุนไพรซึ่งอันเนี้ยยาสมุนไพรเนี่ยเป็นความรู้ที่สั่งสมกันมาแต่โบราณของบรรพบุรุษเรา
อืม
แต่มันถูกทำให้ดูเชยดูเก่าคนรุ่นใหม่ไม่ใช้
อืม ค่ะ
ไม่เท่
อืม
เราจะทำให้มันกลับมาเท่ให้มันกลับเข้ามาอยู่ในกระแสให้ได้
ค่ะ
นะครับ
คนอื่น ๆ ต้องช่วยไหม ลำพังเราเองเนี่ย โอ้โฮ บริษัทเราเอง ผลิตภัณฑ์เราเอง มันถึงขั้นที่จะเปลี่ยนค่านิยมของคนทั้งสังคมได้ไหม คือพี่หนิงกำลังมองว่ามันต้องมีคนอย่างคุณรวิศ แล้วก็ช่วยกันสร้างแบรนด์ไทยอะ จำนวนไม่น้อยเลยนะคะ กว่ามันจะเป็นปึกแผ่น แล้วมันทำให้คนในสังคมอะเปลี่ยนค่านิยมหมุนกลับมาอย่างเงี้ยได้
ใช่ครับมันต้องช่วยกันเยอะเลยครับผมลำพังผมหรือใครแค่
แค่ศรีจันทร์เนี่ยแบรนด์เดียวอาจจะไม่พอ
สิบยี่สิบคนเนี่ยไม่พอ ไม่พอแน่นอน
อืม
นอกจากภาคเอกชนแล้วเนี่ยก็ต้องบอกว่าภาครัฐก็ต้องช่วยเราด้วย
ยังไงบ้าง
ไม่งั้นเราทำไม่ไหว
ตอนนี้อยากได้ความช่วยเหลืออะไรบ้างที่จะช่วยกันผลักดันแบรนด์ไทย
อย่างเช่นภาครัฐเนี่ยก็อาจจะต้องทำคลัสเตอร์ให้มันเกิดขึ้นผมยกตัวอย่างนี้แล้วกันนะ
อืม
อย่างเช่นการปลูก องุ่นในแคว้นแชมเปญของฝรั่งเศสเนี่ยมันเกิดการสนับสนุนของภาครัฐจนเขาเอาชื่อแคว้นเนี่ยมาเป็นแบรนด์ของ
อืม
น้ำองุ่นอัดแก๊สที่มาจากแคว้นแชมเปญได้อันนี้มันเกิดการสนับสนุนจากภาครัฐก่อนนะแล้วก็ภาคเอกชนเขาก็
ค่ะ อืม อืม
follow ตามมาเราต้องทำโมเดลนี้ให้มันเกิดขึ้นฮะเพราะลำพังภาคเอกชนเดี่ยวๆเนี่ยไม่ไหวนะครับ
อืม อืม ค่ะ ถึงไหวก็เหนื่อย
แรงไม่พอ
แล้วก็
ฮะ
อยู่ที่สายป่านยาวไม่ยาว ลมหายใจจะไปขนาดไหน
ใช่ครับ
อะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ใช่ครับ
ก็พยายามที่ ตอนนี้ก็เห็นว่ามีเริ่มรวมกลุ่มสำหรับคน คนที่มีแนวคิดเดียวกันอยู่
ครับ
อืม ค่ะ อีกมุมหนึ่งของคุณรวิศที่น่าสนใจก็คือมุมการเป็นนักเขียนเนี่ย
ครับ
เขียนแล้วโดน มาก เขียนแล้วขายดี อันนี้คือเล่มที่สองในชีวิตใช่ไหม
เล่มที่สองครับ
ค่ะ เอ่อ แนวคิดในการเป็นนักเขียนเนี่ย ฝันอะไรไว้คะ
จริงๆเนี่ยผมเนี่ยฝันอยากเป็นนักเขียนตั้งแต่เด็ก
อ๋อเหรอคะ
นะฮะอยากเป็นนักเขียนตั้งแต่เด็กแล้วก็แต่ไม่เคยได้เขียนอะไรเป็นเรื่องเป็นราวนะครับ มันก็เหมือนความฝันหลายๆอันที่เราลืมๆมันไปมันผ่านความวุ่นวายของชีวิตผ่านอุปสรรคต่างๆจนกระทั่งเมื่อตุลาคมปี
อืม
สองพันสิบสาม นะครับผมตอนตั้งใจว่าวันนี้ฉันจะเริ่มเขียนอะไรสักอย่างก็เขียนบทความขึ้นบทความหนึ่งแล้วก็โพสต์ลงไปใน
อืม
Facebook
<chuckles> คือวันนั้นอยู่ดีๆก็พลังมา
นะฮะ อยู่ดีๆก็บอกว่า เนี่ยเนี่ยจะเริ่มต้นชีวิตการเป็นนักเขียนนะครับตุลาคม
เออๆๆ
สองพันสิบสาม เขียนลงไปปุ๊บมีคนมาไลค์ทั้งหมดสามคนนะฮะ
<laughs>
แล้วเพื่อนก็บอกว่าเขียนอะไรอ่ะไม่รู้เรื่องเลยมันวนไปวนมานะฮะ
เออ
ผมก็เลยบอกเพื่อนคนนี้บอกว่าช่วยหน่อยช่วยปรับหน่อยนะครับ
ค่ะ เออ
ก็เลยส่งให้เพื่อนคนนี้ช่วยปรับสิ่งที่ผมเขียนเนี่ยแล้วผมก็โพสต์ลงไปใน Facebook โพสต์ลงไปเรื่อยจนกระทั่งมีบออกอท่านหนึ่งมาเห็นบทบทความของผมแล้วก็ขอผมไปเขียนหนังสือเป็นหนังสือเล่มแรกชื่อ Marketing Everything ซึ่งพิมพ์กุมภาพันธ์
อืม
สองพันสิบสี่แค่สี่เดือนเองจากวันที่เขียนวันแรก
อืม อืมอืม
แล้วก็มาเป็นเล่มนี้เล่มที่สอง
ค่ะ
กันยายน สองพันสิบสี่
ค่ะ เล่มนี้ก็ถล่มทลายนะ
นะฮะ
ขายดีมาก
จริงๆแล้วน่าจะเป็นหนังสือธุรกิจที่ขายดีที่สุดของปีที่แล้ว
เพราะว่ามันท้าทายตั้งแต่ชื่อ
ฮะ
ถูกไหมคะ อันนี้ก็เป็นเอ่อ
ครับ
เป็น เป็น เป็นเทคนิคนะคะสำหรับนักเขียนด้วย ก็คือว่าถ้าชื่อท้าทาย เปิดอ่านแล้วโดนด้วยเนี่ย ก็คือไปรุ่งแน่นอน
ครับ
ค่ะ ในนี้เนี่ยอยากจะสื่อสารคนอ่านอย่างไรคะ คิดจะไปดวงจันทร์อย่าหยุดแค่ปากซอย
ถ้าสรุปเป็นประโยคเดียวเลยคือว่าคนเราเกิดมาครั้งเดียวจะฝันเล็กทำไมฝันใหญ่เข้าไว้
อืม
เรามาตอนเรามาเราไม่มีอะไรเลย
อืม
แล้วเราจะไปอย่างไม่มีอะไรด้วยสิ่งที่เราทำและทิ้งไว้เนี่ยจะจะมันจะมีค่ามีความหมายมันขึ้นอยู่กับสิ่งที่เราทำและทิ้งไว้
ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นจะไปทำอะไรเล็กๆหยุ่มๆหยิมๆฝันอยากทำอะไรก็ทำผมไม่ได้พูดถึงว่าต้องรวยนะครับความฝันของคนเราไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องเงินแต่มันเกี่ยวข้องกับว่า
ค่ะ อืมขนาดมันก็ไม่เท่ากันนะความฝันแต่ละคน
ใช่ มันเกี่ยวข้องกับว่าเราอยากจะทิ้งอะไรไว้ให้โลกนี้ให้มันมีค่าอยู่กับโลกนี้แล้วก็ลงมือทำมันซะไม่ต้องกลัวไม่มีไม่มีอะไรต้องกลัว
อืม
นี่คือทั้งหมดของเล่มนี้รวมเป็นประโยคเดียวได้อย่างนี้
ค่ะ
ว่าไม่มีอะไรต้องกลัว
ค่ะนอกจากไม่มีอะไรต้องกลัวแล้วขอเคล็ดลับหน่อยค่ะ
ครับ
เมื่อสักครู่คุณรวิศเองก็บอกว่าระหว่างทางก็ล้มลุกคลุกคลาน ไม่ใช่เดินสง่าผ่าเผยแล้วถนนเรียบตลอดเวลาถูกไหมคะ เจ็ด ปีที่ผ่านมาที่คิดว่าเอาล่ะ เนี่ยคือขั้นหนึ่งของความสำเร็จในการที่ช่วยต่อยอดผลิตภัณฑ์ของ ของ เอ่อ ในครอบครัว คนที่จะไปดวงจันทร์แล้วหยุดที่ปากซอยเนี่ยมันมีความหมายอะไร แล้วมันมีปัจจัยอะไรที่ทำให้คนหยุดอยู่แค่นั้น แล้วเดินหันหลังกลับเข้าซอยเข้าบ้านเหมือนเดิม คุณรวิศอยากจะบอกคนยังไง
เราต้องเราต้องมองความเจ็บปวดเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของความสำเร็จ
อืม
ความเจ็บปวดจากความพ่ายแพ้เนี่ย มันเป็นส่วนหนึ่งของความสำเร็จจริงๆครับไปถามทุกคนที่ประสบความสำเร็จเขาจะต้องตอบแบบนี้
อืม
ถ้าเรามองว่าความเจ็บปวดมันคือความเจ็บปวดเนี่ยเราจะเดินก้าวต่อไปยากแต่เมื่อเราเจ็บจากความพ่ายแพ้ปุ๊บเรารู้ว่าเนี่ยความสำเร็จเนี่ยมันต้องมีองค์ประกอบหนึ่งคือความเจ็บปวดอยู่ด้วยเสมอ
อืม อืม
เราก็จะปัดปัดฝุ่นเช็ดเลือดสักหน่อยเราก็เดินต่อ
จังหวะไหนที่คุณรวิศรู้สึกเจ็บปวดที่สุดระหว่างทางเดินมา
อย่างเช่นยกตัวอย่างตอนทำโฆษณาเองตอนนั้นเสียเงินไปหลายล้านนะฮะเสียเงินไป
<laughs> อันนั้นเนี่ย อันนั้นเจ็บมาก จุกด้วย
ไปหลายล้านตอนที่ไม่มีเงินจะเสียด้วยเรื่องของเรื่องมันอยู่ตอนนี้ตอนที่ไม่มีเงินจะเสียตอนที่ต้อง
อา
โอ ดี แบงก์ตอนที่
อืม
คือ
จะไปต่อหรือไม่ไปเออ
มันติดลบไปอยู่อะตอนนั้นนะเพราะฉะนั้นเนี่ยโอ้โหเจ็บปวด
แล้วเคยคิดจะถอดใจไหมตอนเจ็บปวดมากๆ
เคยเหมือนกันแต่ก็แต่ก็อย่างที่บอกอะฮะว่า
อืม
มันถอดไม่ได้ไม่ถอดแล้วจะทำอะไร
อืม อืม
จะให้ กลับไปอยู่บ้านเฉยๆก็ไม่ได้ยังไงมันก็มีทางเดียวก็คือเดินหน้า
อืม ค่ะ
ฮะเราก็สู้อย่างเดียวตราบใดที่เรายังมีลมหายใจอยู่เราก็สู้เต็มที่
ค่ะ ค่ะ
ครับ
คนที่ไม่ได้ทำธุรกิจเหมือนคุณรวิศ คนที่มีความฝันต่างจากคุณรวิศ แต่ว่าฝันเขาก็หมายถึงไปดวงจันทร์เหมือนกันเนี่ย แล้วเขาไปหยุดอยู่แค่ปากซอยคุณรวิศอยากจะบอกยังไงให้คนคนนั้นเดินต่อไปให้ได้อะ
ผมคิดว่าหลักการเหมือนกันหมด
ค่ะ
คือหัวใจต้องสู้ผมยกตัวอย่างเอาสุดขั้วเลยแล้วกันนะครับ
อืม
นักบวชเนี่ยก็มีความฝันเหมือนกัน
อืม
อย่างอยากจะหลุดพ้น
ค่ะ
สมมุตินะครับ ก็ต้องมีใจสู้นะการต่อสู้กับกิเลสในใจของตัวเองยากมากแล้วก็ต้องมีความสู้ต้องอดทนและต้องล้มลุกคลุกคลานไม่ต่างอะไรกับนักธุรกิจที่อยากจะพาบริษัทของตัวเองไปให้ประสบความสำเร็จเพราะฉะนั้นมันอยู่ที่ว่าใจเราอะ
อืม อืม
สู้แค่ไหน
อืม
ถ้าใจเราสู้อะไรก็ทำได้หมดทุกอย่างครับ
ค่ะค่ะ
อืม
แผนการต่อไปเอาเฉพาะปีนี้อยาก อยากจะทำอะไรให้เป็นที่ฮือฮาในสังคมอีกไหม ฝัน คนเรามักจะบอกว่าเอาล่ะเรามีความฝันครั้งละ สาม ปี ครั้งละ ห้า ปี อย่างพี่หนิงก็จะมีความฝัน แล้วก็มีแผนของตัวเองครั้งละ ห้า ปีเหมือนกัน และที่จะสร้างอะไรใหม่ๆนะคะ
ครับ
คุณรวิศฝันอะไร ห้า ปีไหม หรือว่าปีนี้อยากทำอะไร
ปีนี้มีความฝันอันหนึ่งเราก็เริ่มทำไปได้นิดนึงแล้วแต่ยังไม่รู้จะไปได้แค่ไหนเพราะว่าเป็นความฝันที่ดูใหญ่เกินตัวเหมือนกันนะครับ
อะไรอะไรน่าตื่นเต้น
เอ่ออยากทำรายการทีวี
นี่ <laughs>
<laughs> ไม่ได้เป็นรายการทีวีที่อยากจะเข้าไปช่วย เอส เอ็ม อี
อืม
remodel business เขา
อืม
ภายในระยะเวลาสั้นๆเนี่ยนะครับสมมุติว่าเรามีเวลาหนึ่งชั่วโมงแต่ว่าถ่ายทำถ่ายทำจากเจ็ดวันเนี่ยย่อเหลือหนึ่งชั่วโมงแล้วก็เปลี่ยน
อือ ๆ ๆ
business เขาจากที่มันกำลังจะเจ๊งอะ
อืม
ให้มันกลับมายืนขึ้นมาใหม่ได้
อืม ด้วยประสบการณ์เรา
และอาจจะมีทีมงานหลายคนมาช่วยกันคนหนึ่งอาจจะดูดีไซน์คนหนึ่งดูเรื่องการเงินคนหนึ่งดูเรื่องอะไรต่างๆแต่ว่าอาจจะมีเราเป็น
อื มๆ
center
ระดมสมองช่วยกันพลิกวิกฤตของธุรกิจอันนั้นอืม
ใช่ครับ แล้วก็อาจจะมีเงินก้อนหนึ่งจากสปอนเซอร์เข้ามาช่วยด้วยอ่าอย่างนี้เราก็พลิกอันนี้เป็นอันนี้เป็นที่โปรเจกต์ที่คิดไว้ก็กำลังไปนำเสนอให้กับผู้ใหญ่หลายๆท่านที่เผื่อจะสนใจนะครับไม่แน่จะมานำเสนอที่นี่ด้วย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
<laughs>
อีก ห้า ปีคุณรวิศอยากจะทำอะไร
อีก ห้า ปีเนี่ยสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือต้องเอาบริษัทเข้าในจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ให้ได้นะครับ
อีกสิบ ปีอยากทำอะไร
อีก สิบ ปีตอนนี้อยากเป็นอาจารย์ จริงๆความฝันสูงสุดเลยในชีวิตเนี่ยคืออยากเป็นอาจารย์
อืม สุดท้ายประสบความสำเร็จถึงยอดพีระมิดแล้วก็ถ่ายทอด
ฮะอยากเป็นอาจารย์ที่ไม่ต้องกังวลเรื่องเงิน
อืม
<laughs>
<laughs> เออนะ มันมีผลแล้วมันมีพลังในการสอนอย่างยิ่งใหญ่มากๆ
ครับครับ ใช่ใช่ใช่
ถ้าคุณรวิศถึงวันสุดท้ายก่อนจะจากโลกนี้ไป คุณรวิศอยากให้คนพูดถึงคุณรวิศว่ายังไง
ว่าเป็นนักสร้างแรงบันดาลใจและทำให้เขาค้นหาเป้าหมายของชีวิตได้ขอแค่นี้ก็ดีใจมากแล้ว
โอ้โห คืนนี้หวังว่าคงจะได้พลังจากผู้ชายคนนี้ไป เต็มอิ่มนะคะ สุดแท้แต่ว่าในแง่มุมไหน ไม่ว่าจะเป็นในแง่มุมที่เขาเข้าไปสานต่อธุรกิจครอบครัว ไม่ว่าจะเป็นแง่มุมในตัวตนวิธีคิดชีวิตส่วนตัว แล้วก็ในแง่มุมของการเป็นนักเขียนและความฝันที่เขาทิ้งท้ายเอาไว้นี้นะคะ ดิฉันเชื่อว่าตลอด สามสิบ นาทีที่คุยกันมา คงจะมีบางมุมกระทบใจบางคน แล้วก็เกิดความเปลี่ยนแปลงได้ พรุ่งนี้ขอให้เป็นคนใหม่จากความฝัน แล้วก็แรงบันดาลใจที่เราได้จากแขกรับเชิญคืนนี้นะคะ วันนี้ขอบคุณคุณรวิศมากๆค่ะ
ขอบคุณมากครับ
ค่ะ เราทั้งสองคนลาไปพร้อมกันนะคะ ราตรีสวัสดิ์ค่ะ